ตอนนี้กำลังเก็บมะเขืออยู่นะคะ มะเขือปลอดสารพิษค่ะ ข้างหน้ามะเขือพวงช่างดา
มะเขือพวงครับ
ข้างหน้ามะเขือพวงค่ะ
เก็บมะเขือต้นก่อนนะ
มีความสุขอยู่กับสวน มีต้นไม้ร่มรื่น บรรยากาศดีมากค่ะ
ยังไง
มะเขือพวงต้นสูงท่วมหัวเลยอะ คุณแม่ปลูกไว้ค่ะ อยู่ในสวนของคุณแม่ ไปดูสระน้ำ ด้านหลังนี่ก็มีแหนแดงค่ะ เต็มไปหมดเลย
โอ้นี่งามๆเลยเป็นไง
ค่ะ ในนี้มีปลาด้วย